โอ้ นี่มันลูกบอลยักษ์เหรอแม่
ใช่แล้วลูก ลูกบอลยักษ์
โอ้ มันใหญ่กว่าตัวน้องอีกนะแม่
เปรี้ยว แต่อร่อย
นะคะลูกบอลน้องอยู่ไหนอะ
ลูกบอลหนูอะเหรอ แม่เก็บไว้อยู่หลังบ้านนะลูก
โอเคครับแม่ อือหือท่าทางแม่เปรี้ยวน่าดู เห็นแล้วน้ำลายไหลน้องไปแล้วครับแม่
เปรี้ยวดี จะอร่อย
ทำไมบอลนิ่มจัง ชวนเจ๊เล่นบอลดีกว่า เจ๊เตะบอลกัน
เตะบอลเหรอ เอาดิ ไม่มีอะไรทำอยู่พอดีเลยปะ
ปะ เจ๊รับนะ
เตะมาเลยน้อง
เอาแล้วนะ
เฮ้ย ทำไมบอลนิ่มเงี้ย โหน้อง บอลนิ่มแป้นเลย
นั่นนี่เจ๊สงสัยบอลมันรั่วมั้งเก็บไว้นานอ่ะ
โหน้อง บอลนิ่มแบบเนี้ยเล่นไม่หนุกหรอก เจ๊ไม่เล่นแล้ว อะ
อ้าวเจ๊ไม่ได้เหรอ
บอลมันนิ่มไปอ่ะ มันเตะไม่มัน เจ๊ไปแล้ว
อ้าวไปซะแล้ว เล่นคนเดียวก็ได้
พี่ชิวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปเล่นต่อเนาะ
เออได้เลย เฮ้ยชีต้าเล่นบอลอยู่คนเดียวอะ
ไป เล่นกับน้องกัน
ไปดิ
ไป ทีน่า พวกพี่ขอเล่นบอลด้วยคนดิ
เออขอเล่นดิน้อง
เอาดิน้องกำลังหาเพื่อนเล่นอยู่เลย
มามามา
ใช่ส่งมาเลยน้อง
มามา
พี่บี้แล้วนะ
เอาชีต้าก็ส่งไปดิจะมาเหยียบไปทำไมอ่ะ
อ่ะงั้นให้พี่ชิวเตะ เป็นไงรู้ยังมันถึงไม่เตะ
รู้ละบอลโคตรนิ่มเลย
ทำไมพี่บอลมันนิ่มใช่ไหม
ก็ใช่อะดิบอลอย่างเงี้ยเตะมันล็อก
บอลลูกเนี่ยมันก็นานแล้วมันคงแตกแหละไปบอกให้แม่ซื้อใหม่ไป
ใช่อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้แล้วพอพี่ไปละ
เล่นคนเดียวก็ได้
อ้าวไม่มีใครเล่นบอลกับหนูเลยเหรอ
ไม่มีเลยแม่พวกพี่ๆอ่ะเขาบอกว่าบอลมันนิ่มไปเล่นไม่มัน
อ้าวเหรอ นิ่มจริงด้วยแต่ว่าไปบอลลูกเนี่ยมันก็หลายปีแล้วมันคงแตกคงรั่วแล้วมั้งลูก
นั่นดิแม่งั้นแม่ซื้อลูกบอลใหม่ให้น้องได้ไหม นะแม่นะซื้อให้น้องใหม่นะ
ซื้อบอลใหม่เหรอ ได้เดี๋ยวแม่ จัดให้
แม่จะซื้อให้น้องใหม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ ไฉไลกว่าเดิม
คือยังไงอะแม่ใช้ไร
คอยดูแล้วกัน เดี๋ยวแม่ จัดให้
โอ้ ใส่เลยกว่าเดิมจริงด้วย โอ้ นี่มันลูกบอลยักษ์เหรอแม่
ใช่แล้วลูกลูกบอลยักษ์
โอ้ มันใหญ่กว่าตัวน้องหญิงนะแม่
ก็แม่บอกแล้วต้องไฉอะไรกว่าเดิมแล้วก็ไม่ต้องเหมือนชาวบ้านเขาไง
แล้วน้องจะเตะได้ไหมเนี่ยแม่
ได้ดิ มาลองดู
โอ้
ไหนลองเตะเลยเดี๋ยวแม่จะไปยืนรอตรงนู้น มาซีซ่าเตะมาเลย
แล้วน้องจะเจ็บไปไหมเนี่ยลูกขนาดเนี้ยมาลองดู เอาแล้วนะแม่
เป็นไงแม่บอกแล้วว่าเตะได้ซีซ่าไปตามพวกพี่ๆมาเลยรับรองพวกพี่ๆอ่ะเล่นชัวร์
เออจริงด้วยลูกใหญ่ขนาดเนี้ยเล่นชัวร์งั้นเราหนูไปตามก่อนนะแม่ เจ๊เจ๊เจ๊ไปเตะบอลกัน
โหน้องลูกบอลมันแฟบขนาดนั้นอะจะได้ยังไงมันเตะไม่สนุก
ไม่ใช่ลูกนั้นแม่ซื้อให้น้องใหม่แล้วไปดูดิ
ซื้อมาใหม่แล้วเหรอเออค่อยดีหน่อย แล้วทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วยอ่ะ
จะไม่ตื่นเต้นได้ไงอ่ะก็บอลใหม่อ่ะไม่ใช่ไรกับเดิม
มันจะใช้อะไรกว่าเดิมได้ไงมันก็บอลเหมือนกันปะ
เอาน่าเจ๊ไปดูก่อนเดี๋ยวเจ๊จะว้าว
โอ้ว้าวอะไรบอลมันก็เหมือนกันนั่นแหละ น้องถ้าลูกบอลใหม่มันไม่แปลกอะน่าดูแล้วมันวิเศษถึงขั้นต้องว้าวเลยเหรอ
เจ๊ก็ดูเอาเองดินั่นน่ะ
โอ้ย ว้าว
เป็นไงว้าวไหม
ว้าวจริง
เป็นไงน้ำขิงบอลแม่ใหญ่สะใจไหม
เฮ้ยแม่โคตรใหญ่เลยแล้วแม่ไปซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย พาน้องไปดูกัน
ไปดิเจ๊
เนี่ยเหรอก็แม่ไปซื้อหน้าปากซอยไงไอ้ร้านที่พวกเราชอบแอบไปซื้อของเล่นน่ะ
รอ นี่แม่ก็เป็นลูกค้าประจำเขาเหมือนกันเหรอ
ก็มีบ้าง เออซีซ่าทำไมไม่ไปตามพี่ชิวกับพี่ชิต้ามาเร็วไปตามมาเร็ว
ได้แม่น้องไปตามเดี๋ยวนี้เลย
พี่ชิวกินมั่งดิถืออยู่คนเดียวเลย
เอาเจ๊ก็เยื่อมือมาเอาสิเนี่ยถึงก็ถึง
ก็เหมือนไม่ทันนะ ตรงนี้ตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ย
พี่พี่ไปเตะบอลกัน
โหน้อง มาแฟบๆแบบนั้นอะเล่นไม่สนุกหรอก
ใช่น้องมันไม่สนุกหรอกนิ่ม
ไม่ใช่ลูกนั้นแม่ซื้อมาให้ใหม่แล้วใช้ไรกว่าเดิมด้วย
รอซื้อมาให้ใหม่แล้วบอแล้วบอลอ่ะมันใช้อะไรกว่าเดิมได้ไง
นั่นดิมันก็เป็นบอลเหมือนกันนี่
เอานะไปดูเถอะนะรับรองว้าว
ทำไมแม่ซื้อฟุตบอลที่เขาแข่งระดับโลกมาให้เล่นแล้วไง
ไม่ใช่ไปดูน่ะเร็ว ไปดูเร็ว
โอ้ โอ้ก็ได้ก็ได้ ไหนไหนมันว้าวไง
เออไหนไหนไหน
พวกพี่อ่ะกำลังกินป๊อปคอร์นเพลินๆอยู่เลยถ้าไม่ว้าวน้องน่าดู
น่าดู
นั่นน่ะดูเอาเองแล้วกันว้าวไหม
เฮ้ย ว้าว
เป็นไงว้าวไหม
เป็นไงบอลใหม่
ว้าวเหมือนเขาเลย
ว้าวจริงใหญ่กว่าตัวน้องอีกอะ
ว้าวจริง จริงนี่บอลช้างมะเนี่ย โห บอลแล้วเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ทุกคนเขามีอะไรจะบอกว่าแม่อะไปซื้อมาจากร้านประจำพวกเราด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้ทำไมไม่เคยเห็นเลยอะ
นั่นดิ
แล้วพวกเราอ่ะจะเคยเห็นได้ยังไงในเมื่อบอลนั้นเนี่ยมันเพิ่งจะมาวันนี้แม่ก็เลยจัดซะเลย
แหมว่าแต่พวกเราแม่งอะก็สายของเล่นมันกันนี่นา
อะไรอะไรอันนี้แม่ซื้อมาให้เนาะไม่ต้องพูดมากเลยไปเล่นกับน้อง
โอ้
ไปสู้พี่เล่นกัน
ไป มามามาส่งมาส่งมา ส่งมาส่งมา ไป
เป็นไงคะทุกคนบอลของแม่แพนอะใหญ่ไหมยังไงอะอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ